โอ้ย ปลามันมีแต่ปลากระทิงพี่น้องกูนะโอ้หมานดอกวะ มีแต่ปลากระทิงล้วนๆครับ ว่าแม่นขัดใจครับพี่น้องโอ้ย สุดยอดครับสุดยอดโอ้ โอ้ โอ้นี่โอ้นี่ เอ้ยปลากระทิงครับปลากระทิงครับโอ้ ใส่สวยครับใส่สวย นี่ครับนี่ คันไม้ไผ่ทำงานแล้วครับพี่น้องครับนี่ ครับ ใส่สวยครับปลากระทิงครับพี่น้องครับ ใส่สวยๆนะครับพี่น้องครับ มามาครับพี่น้องมามามา ทำยังไงครับทำยังไง คือยังไงกันมาตัวย่างสิ
ช่วงเวลา นับจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบและสัมผัส สุดยอดความอลังการ ของการหากินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง กับอิสานแฟนคลับ channel ได้ณบัดนี้เชิญครับท่าน
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับผม พบพ้อกับอิสานแฟนคลับ channel นะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ พี่น้อง กะพาพ่อแม่พี่น้องมาหาอยู่หากินที่เก่านะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมา ตกเบ็ดครับผม ตกเบ็ดปลากระทิงครับผมแล้วก็กับปลากดน้ำครับมื้อนี้ครับเรียนทั้งสองอย่างเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับส่วนเหยื่อที่ใส่นะครับ ผมก็เป็น ครอบจักรวาลนะครับ ผมเหยื่อครอบจักรวาลนะครับ หรือว่าใส่เดือนนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ มื้อนี้เรียนทั้ง สองสูตรเลยครับ คันไม้ไผ่ก็มีนะครับ พี่น้องครับ นะครับ แล้วก็เบ็ดคันก็มีนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ เตรียมอุปกรณ์มากินข้าวปลาพร้อมนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ หลากหลายครับ หลากหลายครับ เต็มที่กับชีวิตครับมื้อนี้ครับ พี่น้อง หลากหลายครับ นี่ครับ อุปกรณ์หากิน เตรียมซาเล้งเลยครับมื้อนี้พี่น้อง นี่ครับเตรียมเครื่องครัวมาเรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับ พี่น้อง กินข้าวปลาอย่างเดียวนะครับ พี่น้องมื้อนี้เอาความม่วนนะครับ พี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับ ไปลุ้นไปชมน้ำกันครับ ไปตกปลาน้ำกันครับ พี่น้องครับ ไป มาครับพี่น้องมาครับอันนี้ ตกปลาน้ำกันครับพี่น้องครับ ผมลองเรียนปลากดบางแล้วนะครับ พี่น้องบ่เข่านะครับ ระดับน้ำก็สูงครับมื้อนี้น้ำมานะครับ ผมหลังจากที่มื้อวานนี่ฝนตกนะครับ น้ำก็เลยมานะครับ พี่น้องมื้อนี้ครับ ปลากดบ่เข่านะครับ พี่น้องตกไปประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ บ่เข่าครับปลากดในปลากดตัวเดียวนะครับ ก็เลยเปลี่ยน มาเล่นไส้เดือนนะครับ ผม เหยื่อครอบจักรวาลนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับเพิ่งลงเบ็ดไปครับ ผม เอาจังหน่อยจะไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ สิหมานหรือบ่หมานนะครับสิได้ปิ้งหรือบ่นะครับ ผม สิได้ตำน้ำพริกบ่นะครับ พี่น้องครับ ไปลุ้นไปชมน้ำกันครับพี่น้องครับ โอ้บ่เลย งาใหม่งาเหล่านะพี่น้องโอ้ ปลากดหินครับ สวยครับผม กดหินครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้ปลากระทิงครับ ปลากระทิงครับโอ้โหใสสวยครับใสสวย นี่ครับ ปลากระทิงครับ เหนื่อยจักหน่อยนะครับพี่น้องครับนี่ แต่ว่าอยู่ในที่ร่มนะครับพี่น้อง มื้อนี้เรานัด พ่อใหญ่เอพร้อมนะครับผม นัดกับพ่อใหญ่เอนะครับพ้อกันอยู่ฝายนะครับพ่อใหญ่เอแล้วก็ ภัคพล channel นะครับผม เพิ่นสินำมาที่หลังนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวจังไปลุ้นไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไผสิหมานกว่าไผนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าขณะนี้เพิ่นยังเดินทางมาอยู่ครับบ่ทันได้ฮอดอยู่ครับพี่น้องครับ สำหรับพ่อใหญ่เอกับภัคพล channel นะครับ พี่น้องครับ โอ้ของอีกแล้วนี่ โอ้ โอ้บ่ติดกับหลังนี่ มานะครับ โอ้ปลาขะแยงปลาขะแยง นะครับปลาขะแยงครับ ดูสวยครับ เอาเลย โอ้ยแห่งกันได้ปลาสองสามตัวนี่ละ เป็นปลากดที่แรกบ่ถึก ที่แรกตกปลากดบ่เข้าวะ พ่อใหญ่เอเดินทางมาฮอดแล้วครับพ่อใหญ่เอครับ น้ำแห้งทีเดียวครับพี่น้องครับ คันไม้ไผ่ทำงานแล้วครับพี่น้องครับนี่ ครับ ใส่สวยครับปลากระทิงครับพี่น้องครับ ใส่สวยๆนะครับพี่น้องครับ เฮ้ยน้องเบาเลย เฮ้ย <laughs> เอ้ยปลากระเดือครับปลากระเดือ โอ้มันพาไปเกาะ กดหินครับกดหิน ทางบ้านผมเอิ้นปลาขี้เหี้ยนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเอาหลังนี่ เอาหลังนี่ โอ้ดึงคือมือ เป็นครับ ผิดพลาดผิดพลาด จะมาเอาเรื่อง เอาบ่เอาบ่ เอาเอา เอา โอ้ โอ้เดี๋ยวของแท้วะเนี่ยของแท้วะเนี่ยของแท้วะ ของแท้ครับของแท้ครับปลากระทิงครับ ใสสวยครับใสสวยมาแล้วมาแล้ว ไหนลัง โอ้มาแล้วนานมาเอาหลาย มึงก็เหิมอีกแหละ โอ้แน่นอีกเลยวะ เกิดเบิ้งทีมเบ็ดไป โอ้เอาละครับพี่น้องครับ ยังไงโอ้นะครับ โอ้ยังบ่ถือครับยังบ่ถือ คันไม้ไผ่ทำงานอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย นี่ครับคันไม้ไผ่ทำงานอีกแล้วครับ ปลาครับปลากระทิงใส่สวยๆครับ นี่ครับ โอ้ยสุดยอดครับสุดยอด โอ้ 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 โอ้นี่โอ้นี่ <laughs> เอ้ยปลากระทิงครับปลากระทิงครับโอ้ ใส่สวยครับใส่สวย นี่ครับนี่ โอ้ โอ้ปากกาครับปากกา ใส่สวยครับใส่สวย นี่นี่นี่ครับ ปลากาครับผม มาครับพี่น้องครับวันนี้มาเบิ่ง ปลา ทางฟังพ่อใหญ่เอนะครับพี่น้องครับหมานบ่แล้วครับมื้อนี้ พ่อใหญ่เอโอ้เห็นนะครับ ปลาลาดปลากดหินเพิ่นนะครับ ตัว นี่เพิ่น3คันนะครับพี่น้องคุณ คือว่าหมานพอสมควรนะครับพอได้ปิ้งอยู่ครับ ฟังเพลงไปพร้อมครับพ่อใหญ่เอ วันนี้สิพาไปเบิ่ง พักพล channel นะครับเนาะ ไอ้โอ่งเฮานะครับพี่น้อง สิหมานหรือบ่หมานนะครับ มาครับพี่น้องครับมาเบิ่งทางไอ้โอ่งเฮานะครับพี่น้องครับ โอ้เพิ่นก็ตั้งกล้องถ่ายด้วยกันครับพี่น้องครับพี่ โอ้ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด เข้าท่าเข้าท่า มาเบิ่งปลาเพิ่นพี่น้องเพิ่นได้ทำเลเหมาะนะครับพุ่นกว้างกับกว้างครับพี่น้องพุ่น มองตีเบียดเพิ่น มองนี่เพิ่นเอาปลาหลาดดูนะครับหรือปลากระทิงนะครับพี่น้องพุ่น ปลาเพิ่นมีแต่ปลากระทิงพี่น้องดูนะโอ้หมานดอกวะ มีแต่ปลากระทิงล้วนๆครับ ว่าแม่นขัดใจครับพี่น้องโอ้ย สุดยอดครับสุดยอด เบ็ดเป็น2คันนะพี่น้องพุ่น หมาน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 
ถ้าเบิ่งซะก่อนอย่าฟ้าวไปเด้อถ้าเบิ่ง ตกให้เบิ่ง
เพิ่นว่า เกมบ่ทันจบจะฟ้าวนับศพทหารว่าซั่นเพิ่นว่าครับ สุดยอดครับสุดยอด มาครับพี่น้องบัดนี้ครับพักเที่ยงครับพักเที่ยง กินข้าวปลาครับพี่น้อง วันนี้เอกำลังคั่วปลาปิ้งนะครับเนี่ยนี่ โอ้สุดยอดสุดยอดครับ เดี๋ยวหาแนวแก้ข้าวให้เพิ่นอยู่ครับเพิ่นว่าเพิ่นข้าวข้าวว่าซั่นเพิ่นว่า ข้าวอย่างหนักครับพ่อใหญ่เอ กินข้าวเที่ยงนำกันครับพี่น้องครับ ปิ้งปลาครับมื้อนี้ มาครับพี่น้องนี่กำลังปิ้งปลาครับพี่น้องครับ กำลังปิ้งปลานะครับ ผม ตลาดนะครับ ตลาดปลาตะเพียนปลากาปลาขะแยงนะครับ พี่น้องครับ ปลาจิปิ้งกับตำบักทั่วนะครับ พี่น้อง แซ่บๆนะครับ มาครับพี่น้องกินข้าวปลากันครับ ครับพี่น้องครับขณะนี้กะค่ำพอประมาณนะครับ ผม 17 นาฬิกานะครับ ผม เอามาสรุปผลงานกันนะครับ พี่น้อง หลังจากที่เราตกปลากดไปตั้งแต่มื้อเช้านะครับจนฮอดในมื้อแลงนะครับ มานับศพทหารกันนะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งผลงานกันครับ นี่ครับทนายโอกับยูพูนครับ ผม มาเบิ่งผลงานครับพี่น้องครับ นี่ครับ ปลากระทิงล้วนๆครับ นี่ครับ โอ้สุดยอดครับมันครับ ประมาณจัก2 กิโลได้อยู่หรอกครับพี่น้อง นี่ครับ ปลากระทิงล้วนๆครับ มันเป็นงูเหลือมครับพี่น้อง นะครับ โอ้ใส่ที่สวยงามครับพี่น้อง นี่ครับ สุดยอดครับสุดยอด สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดติดตาม กด Subscribe นั่นด้วยครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับพี่น้องครับ